สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ พูดถึง การแคมปิ้ง การแคมป์คาร์ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่เราได้ไปเห็นมานะครับ ไม่ว่าจาก ของเราเองของเพื่อนๆ หรือที่เราได้ดูใน YouTube ดูในอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะ พอดีไปเห็น เขาก็หลังๆมาก็มีคนไทยเรา ทำขึ้นมาเยอะนะครับผม เป็นที่แบบเป็นสามเหลี่ยม พับขึ้น ผมว่าอันนี้ก็สะดวกดีนะครับ กางเร็วเก็บเร็วนะครับ คล้ายๆแบบของอลูแคปนั่นแหละครับ แต่ว่าอลูแคปนี่ก็ เป็นของมี ราคาแบบ คุณภาพนี่ ดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคาก็สูงด้วย ทีนี้ก็มีของคนไทยทำนะครับ ก็เริ่มมีมากขึ้นให้เราได้เห็นนะครับ ผมว่าข้อดีนะครับก็มันจะเปิดขึ้นเป็นสามเหลี่ยม ผลักขึ้นเป็นสามเหลี่ยม นะครับ แล้วก็จะมี ตัวล็อกเวลาเราพับเก็บ เนี่ยครับ เราก็จะมีตัวล็อก น่าจะ ตัวล็อกอยู่4ตัว ด้านหน้า2ด้านหลังอีก2ผมว่า ข้อดีของแบบนี้ก็คือ1รถ สำหรับรถออฟโรดรถขับเคลื่อน4ล้อนี่เหมาะเพราะว่าไม่สูง นะครับความสูงก็ไม่มากนะครับเพราะว่าเวลาเราพับลงก็ ความสูงไม่มากสามารถลุยได้เลยนะครับ overlanding ได้เลยนะครับ อันนี้ผมว่าดีแต่ราคานี่ผมไม่ทราบนะครับ ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่ ผมว่านะ ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่เท่าที่เห็นนะครับ ก็คงจะผมว่าน่าจะสูสีกันกับที่เรา แบบของผมนี่แหละครับแบบของผมเองก็ประมาณ 7-8 หมื่นเหมือนกันนะครับตัวเนี้ย นะครับ ทีนี้ ในข้อดีที่เป็นแบบ สามเหลี่ยมที่พับขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองเห็นน่ะข้างล่าง เขาจะติดแอร์ใส่ข้างล่างเลย แอร์มุ้งเนี่ยครับ แล้วก็เขาจะทำช่องแล้วก็เอาแอร์ไว้ตรงนั้นได้เลย นะครับ ผมว่าอันนี้ ก็ดี นะครับคือไม่ต้อง ขนแอร์ไม่ต้องเคลื่อนย้าย แค่อาจจะเปิดฝาหลังออกแล้วก็ เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลย นะครับ แล้วผมก็สังเกตเห็นอีกจุดหนึ่งก็คือ จุดที่เขา ทำ ทำเป็น เข้าไปนะครับทำด้านข้างนี่เข้าไป ประมาณเมตรหนึ่งเพื่อที่จะเก็บระบบน้ำ เพราะฉะนั้นเวลาเรามอง ถ้าเราเปิดประตูหลัง รถเรามองด้านเข้าไปเนี่ยมันจะไม่โล่งทั้งหมดนะครับมันจะมี บางส่วนที่เขาทำ ขยับเข้ามา ประมาณ เขาทำเพื่อเก็บของ นะครับให้เราสามารถเปิดด้านข้างแล้วเข้าไปหยิบของได้หรือว่า แต่ผมเห็นมีถังน้ำ สีขาวๆนะเขาทำเพื่อเก็บถังน้ำ อันนี้ก็ข้อดีของจุดนี้ ก็คือ สามารถที่จะหยิบจับของได้สะดวก ไม่ต้องปีนขึ้น เข้าด้านหลังอย่างเดียวก็เปิดด้านข้าง ก็สะดวกมีระบบน้ำอยู่ตรงนั้นก็สะดวก นะครับแต่ข้อเสียเราก็อาจจะเสียพื้นที่ในรถไป คือมองเข้าไปในรถมันก็จะไม่ได้โล่งทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบกันอย่างของเราเนี่ยเอาระบบน้ำ ไปไว้บนแหลกข้างบน นะครับ แล้วก็ ของเราจะ ถ้าเอาวางของไว้บนแหลกก็จะต้องมี ที่ห่อหุ้ม ไม่ให้มันเปียกฝนนะเนาะถ้ามันหน้าฝนใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ที่เป็นที่ผมพูดถึงมัน เป็นกล่องเข้าไปเลย มันก็สะดวกสบาย คนละอย่างนะครับ แต่ว่า ในแบบที่เป็นสามเหลี่ยมพับขึ้นเนี่ยครับ เท่าที่ผมดูของ คนไทยหรือของฝรั่งทำนะครับอันนี้ยังไม่มีเทอเรสออกมายังไม่มีระเบียงยื่นออกมานะครับ อย่างบ้านน้อยบนรถของเรา ก็จะมีจุดเด่นที่ มีระเบียงยื่นออกมานะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ คือ ให้ แล้วแต่ว่าท่านจะต้องการใช้หรือไม่ใช้นะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวระเบียงตัวนี้ นะครับเราก็จะได้เลือกดูเพราะว่า ในแบบของผมเนี่ยที่ผมใช้บ้านน้อยบนรถเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะกางยากกว่าแบบสามเหลี่ยม แบบสามเหลี่ยมเขาเปิดที่เดียว นะครับ อาจจะปลดน็อต4ตัวแล้วก็ ยกขึ้นเลยนะครับตอนเก็บก็ อาจจะมีเชือกรัด ผ้าเต็นท์แล้วก็ดึงลงมาแล้วก็ล็อก4ตัว ผมว่า น่าจะเร็วกว่า ในแบบที่ผมใช้บ้านน้อยบนรถของเรานี้นะครับ เพราะว่าของเรานี่ต้อง เอาเทอเรสออกมาต้องขึ้นไปคนต้องขึ้นไป พับ ในส่วนของ ผนังด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3ด้านที่4แล้วก็หลังคาถึงจะเสร็จนะครับ มันก็ น่าจะใช้เวลามากกว่า truckcamper ในรูปแบบ คล้ายๆอลูแคปแต่ว่าของคนไทยทำผมว่ามันก็ดีนะครับ มีทางเลือกให้เรา ได้ใช้หลากหลายรูปแบบเนาะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นก็คือ อย่างรถที่เขานำมาทำจะเป็นรถตอนเดียว ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ข้อดีของรถตอนเดียวก็คือจะมีพื้นที่ ด้านหลังกระบะนี่ กว้างขวางมากเลยนะครับ มันทำให้เวลาที่เราทำ ในส่วนของ ตู้นอนข้างหลังเนี่ย เราจะใช้พื้นที่ข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ อันนี้ในส่วน ที่เป็นไม่ว่าจะเป็น truckcamper ในแบบของผมนะครับที่ผมใช้อยู่นี่ ก็จะสามารถใช้พื้นที่ได้ทั้งข้างล่างข้างบน นะครับ แต่ว่าในแบบสามเหลี่ยมที่เปิดขึ้น อันนี้ก็ใช้ได้ทั้งข้างล่างข้างบนนะครับผมดูแล้ว แต่ว่าในส่วนข้างบนเขาก็จะเป็น สามเหลี่ยมแบบยาวเลย นะครับ อันนี้ผมมองว่า แสดงว่าตัวบ้านตัวห้องนอนข้างบน ความยาวก็ต้อง เท่าๆกับกระบะ หลังเลยทีเดียว กระบะหลังก็มีความยาวอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 2.6 2.7 เมตร นะครับสำหรับรถตอนเดียว ก็ถือว่ายาว อย่างบ้านน้อยบนรถของเราเองไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ อาจจะยาว แค่2 เมตรนะครับ แล้วที่เหลือก็เป็น ตัวระเบียงหรือเทเรสออกมาอีกประมาณ 1.50 เมตรนะครับ อันนี้ก็ เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับจากที่เราได้เห็น truckcamper ในรูปแบบต่างๆเนาะ เพื่อ ทุกท่านได้ลอง พิจารณาดูนะครับว่าแบบไหนจะเหมาะสมกับเรา หรือเราจะไปปรับเปลี่ยน หรือเราจะไป ปรับใช้ยังไงให้เหมาะสมกับการท่องเที่ยวพักผ่อนของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับและกดติดตามนะครับขอบคุณครับ